กราบลูก อ่ะกราบอ่าค่ะ
เกิดในที่ที่ดีนั้นดีแน่ อือฮึ เกิดในที่ที่แย่ก็ดีได้ แอะฮะ เกิดในที่ที่ดีแล้วแย่มีถมไป โหโห เกิดที่ไหนก็ดีได้ก็ใฝ่ดี อือฮึแอะฮะโอโหโอเย เลยจำเนื้อหาไม่ได้เลยนะ เกิดในที่ที่ดีนั้นดีแน่ เกิดในที่ที่แย่ก็ดีได้ เกิดในที่ที่ดีแล้วแย่มีถมไป เกิดที่ไหนก็ดีได้ถ้าใฝ่ดี ขอนอบน้อมในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอโอกาสท่านพระเดชพระคุณนะฮะ ท่านพระอาจารย์ทั้งสามรูปนะครับ ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ท่านประธานในพิธีนะฮะ และท่านรอง นายกเทศมนตรี สวยมากเลยนะฮะท่าน ภรรยาท่านนายกนะฮะ คุณแม่ใช่ไหมฮะ ก็ผู้หลักผู้ใหญ่อีกมากมายหลายท่านนะฮะ น่าจะมีท่านปลัดท่าน หัวหน้าส่วนต่างๆนะฮะ ครูบาอาจารย์ตลอดจนถึงสาธุชนทุกท่าน สวัสดีนักเรียนที่กำลังจะน่ารักทุกคน สวัสดีครับ ทำไมเขาถึงนิมนต์พระอาจารย์มาบรรยายให้พวกเราฟังรู้ไหมครับ เพราะว่าเราอยู่ในวัยเดียวกัน นั่นก็คือฮอร์โมนวัยว้าวุ่นนะฮะ สไปร์นี่ขวัญใจพระอาจารย์เลยนะครับ สไปร์เนี่ย อยากกินสไปร์ต้อง <laughs> เวลาเขามีเรื่องแบบนี้เขาไม่ให้เลียนแบบนะครับ อย่าไปเลียนแบบทุกคนทุกท่านวันนี้พบพระอาจารย์สมปองดีใจไหมโลกดีใจไหมเอ่ย